สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้พบกับเนวในเกม Araya นะครับ ครั้งที่แล้วเราเล่นเป็น demo ไปใช่ไหมครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นตัวเต็มกันเลยนะครับสำหรับเกม Araya เกมแนวสยองขวัญที่คนไทยสร้างนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูข้างในกันเลย โอเคครับ เริ่มแรกมานะครับ มันก็จะเป็น ตัว demo อยู่นะครับ ซึ่งเราจะสมมติว่าเป็นคนไข้ในโรงพยาบาลนะครับ เราก็จะเล่นตัว demo ให้จบก่อนนะครับ เดิมๆยังจำได้อยู่ใช่ไหม <laughs> ว่ามันจะมีผีตรงไหนบ้าง มี jump scare ตรงไหนบ้าง ลงไปซื้อน้ำเดี๋ยวมานะ โอเคฮะ ต่อไปนะครับ เราก็จะ เดินออกเฮ้ยได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ด้วยอ่ะ เปิดไม่ได้ <laughs> แล้วก็เปิดประตูห้องน้ำให้ฉันไม่ได้ปวดฉี่นะ ไม่ต้องเปิดประตูให้ฉันก็ได้ ฆ่าโหด5ศพเลยอ๋อ ปิดประตูแล้ว เรียบร้อย ไฟโรงพยาบาล ไฟโรงพยาบาลไม่ดี มันก็จะมีเงา leader <laughs> นั่นไงเห็นไหม ต่อตัว ง่ายๆ ไม่มีปัญหา ตามหาที่มาของเสียง <laughs> ตามทำไม กูยังไม่รู้เลยว่าเสียงที่ได้ยินนั้นเป็นคนหรือว่าอย่างอื่น จะหมายว่างเปล่า รู้แล้วนะ วิวแชร์ โอเคครับ มาขนาดนี้แล้วก็ช่วยดูนะครับ เพิ่มยอดวิว แล้วก็ช่วยแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม เอาละ เอาละ บิวอารมณ์ บิวอารมณ์ก่อนเจอผี เอาละ เฮ้ย ห้องนั้นมันมีแสงสีม่วงๆด้วยอ่ะ อยากรู้ว่ามันมีอะไรมั่ง แต่ก็ <laughs> อย่าสงสัยเลยดีกว่า
ขโมยศพในพื้นที่
control ค้างเพื่อคาน ไอ้บ้า ลูกบอลว่า คือเล่น demo รู้อยู่แล้วว่ามันต้องเจอแบบนี้ แต่ทำไมยังตกใจ นั่นแหละ game save นั่นคือสัญญาณบ่งบอกถึง มหันตภัยที่กำลังจะเจอ เปิดประตูแล้วนะจุดนี้ เอ้ย ถ้ามึงจะเปิดแหละ มึงก็เปิดสิ จะพิทำหาภาษาอะไรแล้ว ไอ้สลัดผักเอ้ย อ่ะ ล็อกปิดหัวปิดท้าย โอเค กลับ นั่นแหละ มา โอ้ย โกรธอะไร
แก เพราะพวกแก
ใครทำอะไร เอ้า อะไรนี้มันโรงพยาบาลที่ของสาธารณชน ทุกคนสามารถเข้าได้ ผู้ป่วย พยาบาล หมอ ออกไปอะไร กูเสียค่าใช้จ่าย กูเสียค่าพยาบาลแล้ว จะให้กูออกไปอะไร มึงซื้อพื้นที่นี้หรอ มึงซื้อโรงพยาบาลนี้หรอ ฮะ อย่ามาโชว์โง่ เดี๋ยวก็ความแม่งเลย แหมดักหน้ากูอีก โอ้โห เก่งเหลือเกิน แยกร่างได้ด้วยนารุโตะป่ะเนี่ยฮะ กูถามก่อน อ่ะ นารุโตะไม่พอ มึงมีพลังด้วย มึงเสกเก่ง เอา เดินเข้ามา เดินเข้ามา เอาไง อุ๊ยอุ๊ยตกใจตกใจเดี๋ยวปะตบความเลย เดี๋ยวก็ โหดร้าย ขอโทษครับ หนูไม่ได้ตั้งใจครับ chapter ที่1 มาริสา เวลาเที่ยงคืน15 นาที
มีเรื่องเล่ามากมาย
โอ้เสียง
เกี่ยวกับวิญญาณในโรงพยาบาลแห่งนี้
โรงพยาบาลนภาวัน
จนที่สุด โรงพยาบาลก็ได้ปิดปรับปรุงไป แต่ก็ยังมีเรื่องประหลาด เกิดขึ้นให้เห็นจากคำบอกเล่าของคนที่ผ่านไปที่นั่น ว่าได้เห็นเงาลึกลับ หรือแม้กระทั่งเสียงร้องโหยหวน บางก็ว่าเป็นเพียงแหล่งมั่วสุมของพวกวัยรุ่น นั่นคือสิ่งที่ฉันรู้ ฉันเห็นอารยาครั้งสุดท้ายในโรงพยาบาลแห่งนั้น ในวันที่เธอหายตัวไปอย่างลึกลับ แต่แล้วคืนหนึ่ง ฉันก็ได้รับข้อความประหลาดจากอารยา เขียนไว้สั้นๆว่า อยู่ที่โรงพยาบาล
ก็คือก้าวหน้ากว่านี้ก็คือ <laughs> เบสเซตกับผีได้ด้วย
นั่นเป็นเหตุให้ฉันต้องมาที่นี่ คืนนี้
มึงนี่ก็ แทนที่จะแบบว่า อะไรอะเราไปตอนเช้าได้เปล่าอ่ะคือมันดึกแล้วมันอันตรายอ่ะเราไม่กล้าไปอะไรอย่างเงี้ยโถอีนี่ก็ไม่ศึกษาประวัติเลยว่าโรงพยาบาลมันเป็นโรงพยาบาลร้างโรงพยาบาลเขาปิดตัวปิดปรับปรุงไม่รู้เรื่อง ก็คือไม่มี flashlight ให้กูโอ้โหผีนี่คือแบบว่าหลอกกันสนุกเลยมั้งเนี่ย อันตรายเขตก่อสร้างห้ามเข้าไปกลับ
บรรยากาศที่นี่เปลี่ยนไปมากจริงๆ
มึงดูสภาพท้องฟ้า
ตั้งแต่เกิดคดีตอนนั้นสินะ ถึงได้ร้างขนาดเนี้ย
มึงดู มึงรู้ว่าล้างมึงจะมาทำไม ไม่เข้าใจเลยอ่ะ เธอนี่ชอบแบบว่าล้นหาที่แบบที่ตายที่มัน เอาลุงยามนี่นะ ลุงยามคะทำอะไรแล้วดูอะไรหว่างขาน่ะ อะไรอะสไลด์หนอน <laughs> F เพื่อเปิดไฟฉายให้กูเปิดตั้งแต่กูเข้ามาโรงพยาบาลก็น่าจะดีแล้วค่ะ เธอคะ เธอไม่รู้หรอว่า
ใครอะ อารยา อารยาหรือเปล่า
ใช่ค่ะอารยาเองค่ะ
อารยาเดี๋ยว จะไปไหน
โอ้โห นี่ก็แบบอยากรู้ไงตามเขาไปไม่รู้หรอกว่าแบบว่าล่อไปถึงดาดฟ้าหรือเปล่าไม่รู้
เดี๋ยวก่อนอารยา
เฮ้ย นึกว่ามันจะหายไป เดินมา เอา กูก็กลัวมึงนะแต่มึงก็พยายามจะหนีกูตกลงมึงกลัวกูหรือกูกลัวมึงหรือว่ามึงกลัวกูกูกลัวมึงแน่ๆเนี่ยกูถามก่อน เนาะ คือพี่ต้องทำอะไรอะ เนี่ยต้องการไฟฟ้าเพื่อเปิดประตูแล้วเมื่อกี้เปิดได้ไงพี่ถามก่อนดิฮะอารยาเธอนี่มีแบบประจุไฟฟ้าใช่ปะเก่งเนาะเดี๋ยวพี่ขอยืมกลับบ้านไว้แบบสำรองไฟตอนไฟดับหน่อยดิ Oh my goodness
จริงสิ ตอนม.ปลาย เธอเคยมีอาการแปลกๆ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ถึงไม่มีใครกล้าเข้าหาเธอนอกจากเรา นี่เป็นเหตุผลที่เธอหายไปใช่ไหม
มาริสากูว่ามึงเริ่มน่ากลัวแล้วมึงคุยคนเดียวอะจริงๆถ้าเกิดกูเข้ามาในสถานที่ที่มันแบบน่ากลัวแบบเนี้ยกูคงจะไม่แบบว่าเฮ้ยมึงคิดว่าอะไรคุยคนเดียวโอ้โหอย่างกับละครไทยเวน หาฟิวเพื่อเปิดระบบไฟฟ้า ต้องหาฟิวอ๋อมีกุญแจ <gasps> ตกใจกุญแจ ห้องนี้อ่ะเปิดได้แล้วจ้า โอ้ยหลอนพี่หลอนนะ อย่าเพิ่งมาเด้อ อุ้ย เฮ้ยมันเสียงอะไรอะกลิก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 อะ คือเหยียบถุงก๊อบแก๊บหรือว่าอะไร เสพิมพ์ description โอ้โหคำย่อสรรณพ ศาสตราจารย์นายแพทย์พินิจวัฒนวรวัฒน์ ไม่มีฟิวแล้วให้กูเปิดเข้ามาทำเพื่ออีหยังก่อน ผมต้องทำมาหากินเนาะ ขายไม่ดีเลยช่วงเนี้ยขายไม่ดีก็ไปขายอย่างอื่น เอาอย่างอื่นมาขาย อุ้ยเป็นคนที่กลัววีลแชร์มากเจอแล้วแท่นอะไร ไม่ใช่มันคือฟิลใช่ไหม ฟิลเก่าๆที่เหมือนใช้ได้เหมือนใช้งานได้อยู่ ไม่ต้องเก่าๆหรอก เอาก็คือฟิลที่ยังใช้งานได้อยู่ก็แค่นั้นแหละจบเลย รู้ว่ามันเก่ารู้จักสภาพโรงพยาบาลนะมันคงไม่เอาฟิลใหม่มาไว้ในนี้หรอกมั้ง นี่ไงห้องน้ำ เอามาไว้ทำไมในห้องน้ำ โอเค เรียบร้อยเปิดได้แล้วจ้าปลดล็อก skill ช่างไฟจ้า ห้องนี้มันต้องมีเอกสารอะไรแน่นอน ชุบ ระหว่างตรวจยามคืนนี้สถานการณ์เรียบร้อยดีเจอไอ้จิตในตึกเก่าอีกแล้วเหมือนจะขนของบางอย่างเข้าไปด้วย ไอ้จิตนี่เป็นใครอ่ะ หนุ่มโรคจิตอย่างเงี้ยเหรอใช่ปะ นี่กูกับผีนี่กูยังไม่พอนี่กูต้องมาเจอกับโรคจิตอีกเหรอ <laughs> กูถามก่อนดิ เกม save นั่นเนี่ยกูว่าแล้วแม่งต้องเจอแน่ๆเลย สำรวจชั้นนี้มึงกูไม่ได้เรียนจบนักสำรวจมาขอร้องละอย่าให้กูทำอะไรที่มันแบบ ผู้คนแปลกหน้าที่ใต้ตึกเก่ากำลังแลกเปลี่ยนซื้อของอะไรสักอย่างกับไอ้จิตรายงานหัวหน้าเรียบร้อยแล้วลาม แสดงว่าใช่แน่ๆนอกจากมันจะเป็นในโรคจิตแล้วมันยังฆ่ายากอีกเหรอเนี่ยคือถ้ามึงรู้อย่างนี้แล้วมึงควรรีบออกจากโรงพยาบาลนะมาริสานะ สำรวจชั้นนี้คือไม่ได้อะไรเกี่ยวกับอารยาแต่ได้เกี่ยวกับไอ้จิต อารยามึงไปทำอะไรในโรงพยาบาลอย่างนี้เนี่ย ฮะเปลี่ยนเป็นบ้านแสนสุขไหม บ้านแสนสุขก็ได้แล้วตรงนี้มันคือไม่เปิดใช่ปะ <laughs> คือ ไม่เมื่อกี้เสียงอะไรจ๊ะเมื่อกี้พี่เหยียบแมงสาบหรือเปล่า ตกใจ อันนี้ก็ขอโทษเรื่องกราฟิกด้วย <laughs> มึงคือเสียงดนตรีกับเสียงพูดกับในเกม มันคนละชั้นกันเลยอะเสียงดนตรีประมาณนี้แล้วเสียงพูดมันดังพูดขึ้นไปนู่นคือแบบ พี่ครับดังเกินไปอะ หลังจากการปิดตัวของโรงพยาบาลนาภาวันได้ทำการย้ายผู้ป่วยที่รักษาตัวอยู่ ให้กับโรงพยาบาลข้างเคียงญาติผู้ป่วยรายหนึ่งไปเยี่ยม กลับไม่พบในรายชื่อของผู้ป่วยที่ย้ายมาวิงวอนสื่อและหน่วยงานให้ช่วยติดตามหาผู้ป่วยที่หายไป อารยาถ้ามึงไปย้ายไปอยู่อีโรงพยาบาลข้างเคียงอ่ะให้มันมีคุณหมอคุณพยาบาลอันนี้คือมึงจะน่ารักมากเลยนะมึงจะเป็นเพื่อนที่ดีมากเลยอ่ะแต่มึงมาอยู่เนี่ยมึงไม่สงสารกูมึงเห็นกูเป็นเพื่อนปะเนี่ยให้กูถามก่อนดินั่นไงยืน standby อยู่ตรงนั้นนะกูไม่ไปหรอกอีเวนอ่ะล็อกอีกแสดงว่ากูเดินไปนี่มึงเดินมาทางนี้มันจะดูน่ารักมากเลยนะถ้ามึงเดินมานั่งจับเข่าคุยกันที่ว่าแบบเป็นไรหายไปทำไมไม่ใช่แบบว่ากูเดินเข้าไปใกล้ปุ๊บอารยาเดินหนี
อารยา
ทำไม
เธอจะหนีฉันทำไมอ่ะ
เวน นั่นแหละด่าช่วยกันด่าอีมาริสาช่วยกูด่ามันดิ เอาทีนี่หายตัวได้ด้วยก็มันเป็นผีมันก็หายตัวได้คือกูตั้งคำถามเลยแปลกๆวะเนี่ย ก็คือให้เดินกลับให้เดินมาเพื่อมาฟังมึงเล่าว่าเกลียดเกลียดเกลียดเนี่ยนะ นั่นแน่มีกับแบบ มีความแบบว่าผู้พัฒนาเกมไม่หยอดน้ำมันให้ประตูมีความแอดแอดเบาๆแบบน่ารักน่ารักอะอย่างเงี้ยหรอกลัวนะกลัวจริงๆเดี๋ยวประตูนู้นเปิดประตูนี้ปิดปึงปังปึงปังคืออุ้ย คนบ้าเลยตกใจกูกดน้ำ เอาลืมไปแล้วกดกลมตรงไหนกูตายแน่ๆถ้ามีวิ่งอ่ะ เอ้ยต้องจัดการให้จบก่อนเรื่องพิธีขังวิญญาณฆ่าให้หมด ใครอ่ะ คิดเสียงมันโรคจิตนะ ใครอ่ะดูดิเฮ้ยนั่นไงเขาอยู่นั่น เฮ้ยนั่นมันศพใครนะ ฉันเห็นนะเธอ โทร1โทร191 ฮัลโหลค่ะคุณตำรวจค่ะพอดีว่าดิฉันอยู่ที่โรงพยาบาลนภาวันนะคะ
แล้วคุณไปทำอะไรที่นั่นครับ
พอดีว่าฉันมาตามหาเพื่อนนะคะแต่ฉันเข้ามาแล้วฉันเห็นคนทำอะไรไม่รู้กับศพแล้วค่ะน่ากลัวมากเลยค่ะเขาบอกว่าให้รีบทำพิธีอะไรแล้วก็ฆ่าให้หมดเลยอะค่ะ ดิฉันกลัวมากเลยค่ะ
งั้นคุณแจ้งที่อยู่ได้ไหม
กูบอกไปแล้วค่ะโรงพยาบาลนภาวันค่ะ
อ๋องั้นเดี๋ยวผมจะรีบไป
รีบมาเลยนะคะพอดีว่า เขา ฉันรู้เขาอยู่ค่ะรถหาที่ตายไม่ได้สามึงอยู่บ้านดีๆไม่ชอบชอบนะชอบความแบบ วิ่งชอบหนีชอบอะไรที่แบบโดนไล่ล่าอย่างเงี้ยโรคจิตจิตพอๆกับมันนั่นแหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร เฮ้ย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  เฮ้ยมันมาโอ้โหกูต้อง ก้มไปดิก้มไปดิก้มไปเลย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 วิ่งวิ่งวิ่ง เอาข้ามมีเหรียญให้กูเก็บไหมมันจะดูสมจริงมากเลยนะจริงๆเฮ้ยเฮ้ย ไม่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 เอาล็อก เฮ้ยอะไร โอ้โหเสียงดนตรีเสียงดนตรี ปีนโอ้โห มาริสามึงเก่งมากมึงปลดล็อก skill หนีอย่างนี้ได้ด้วยกูอยากได้ skill มึงมั่งอ่ะ คือมีตามหลังมาไหม ไม่ขึ้นมาเอาตายแล้วผู้หญิงหน้าอกอย่างใหญ่แต่แม่งแบบว่าปีนขึ้นได้แต่ผู้ชายผมกระหล่องแง่งก็คือ ไม่ขึ้นมาอย่างเงี้ยหรอ ก็คือกูเปิดไฟฉายได้ใช่ไหม แล้วทำไมไม่เปิดอ้าวก็คือไม่มีเนาะ เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้ต่อ EP ที่2นะครับคือมาแบบนี้ให้กูตกใจทำไมอ่ะไม่เข้าใจเลย เดี๋ยวก็โดนอีกใช่ไหมเชื่อดิ ไม่หรอกถึงลิฟต์แล้วถึงลิฟต์แล้วโอเค เฮ้ย สักทีลิฟต์มาไวๆสิครับ ผมรีบนะ มาไวๆคือกูลงชั้นหนึ่งแล้วกูกลับไปเลยได้ไหม จบแล้ว chapter ที่1ต่อไป chapter ที่2เฮ้ย ฝันร้ายเหรอ โอ้เสียงฟ้าร้องแบบดังมาก อันนี้คือพี่ยามแล้วทำไมรูปเป็นอย่างนั้นอ่ะ เฮ้ยอะไรขาวๆ พี่ game save โอเคครับก็เอาไว้แค่นี้นะครับสำหรับ EP แรกเกมอารยานะครับ ก็ตัวเต็มนะครับก็มาเล่นให้ดูหวังว่าจะทำ EP 2 ออกมานะครับอันนี้แค่ EP แรกนะคือบอกว่า เฮ้ยหัวใจกูต้องไปเช็คแล้วล่ะคือ <laughs> ยังเต้นปกติไหมโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนี่ยด้วยนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายจุ๊บๆเวลาไปแบบเร็วๆเลย